เกียร์
ครับวันนี้มาร่วมงาน S Gear ครับก็เอ่อด้วยความที่เป็นคนแบบว่า
เกียร์
ทำเอ่อเป็นคนที่ชอบ gadget อยู่แล้วแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้แล้วก็เอ่อเออเขามี
อืม
product เยอะแยะมากเลยครับเกี่ยวกับว่าการที่แบบว่าเป็นพวก gadget ต่างๆที่มันใช้กับในไลฟ์สไตล์ของก๊อฟได้เพราะว่าก๊อฟทำงานเบื้องหลังการตัดต่ออะไรพวกเนี้ยทำงานศิลปะแล้วก็ล่าสุดก็ศึกษาเกี่ยวกับพวก Metaverse เอ็น เอฟ ที อะไรเงี้ยต้องใช้อยู่กับคอมพิวเตอร์เยอะก็ต้องใช้
อ่ะ
gadget อะไรพวกนี้ด้วยครับ
เรียกว่ามันตอบโจทย์
ตอบโจทย์ชีวิตเรา
ชีวิต
ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะก็เป็นคนที่อยู่กับอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ทำพวกแบบตัดต่อ เอ็ม วี ด้วยอะไรเงี้ยต้องใช้ เอ่อใช้อย่างเมื่อกี้ที่เขามีไอ้พวกแบบ port อะไรพวกนี้ที่มันเป็นห้า five in one ใช่ไหมก็ ก็ทำให้เราไม่ต้องแบกของไปเยอะเนาะว่ามันแบกสายน้อยลงอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
อ๋อ เจอที่
คิดว่าก็น่าจะเป็นในตัว five in one port เนี่ยแหละครับเพราะว่าแบบก๊อฟอะเวลาไปถ่าย YouTube ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ต้องหยิบสายหยิบ ไปหลายอย่าง แต่พอเรามี port ที่มันเป็น five in one อ่ะมันก็มันก็สามารถใช้งานง่ายขึ้น
อ๋อ ง่ายขึ้น
โดยที่แบบไม่ต้องแบบบางอย่างเราตัดออกไปไม่ต้องแบกไปก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ฝากสำหรับคนที่แบบชอบประมาณ
สนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใครที่สนใจก็มาดู Product ของ S Gear ได้นะครับ คนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ gadget แล้วก็เอ่อ นั่นแหละทำงานเกี่ยวกับตรงเนี้ยที่ต้องใช้เทคโนโลยีเยอะนะฮะก็ยังไงก็มาดูได้
เออ เอออ่ะถามเรื่องคิวเทนะ
อ่ะเพลงใหม่หน่อยเป็นยังไงเพิ่งปล่อยไป
ครับผม
เอ็ม วี
เพลงใหม่อะครับ โอเคครับ แต่ว่าพอดีว่าอาจจะแบบปล่อยช่วงข่าวพี่แตงโมพอดีด้วย <laughs> ยังไงก็ก็ฝาก เอ็ม วี ใหม่ด้วยครับ ก็ตั้งตั้งใจทำมากๆ
เออ
แล้วก็เอ่อ ทำเป็นแบบแนวแบบเอ่อเป็นเพลงเพลงสากลแล้วก็เป็นซอมบี้ที่คิดว่าคนยังไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆครับให้ลองดู
อืม เราทุ่มเราลงทุนไปเยอะมาก กับ เอ็ม วี นี้
หกแสนกว่าได้ครับตอนแรกตอนแรกว่าจะแบบสี่ห้าแสนอะไรเงี้ย
เออ
แต่พอ
อืม
รวมๆแล้วก็น่าจะหกได้
ซึ่งก็บอกว่ามันเป็น ค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า เอ็ม วี ปกติถูกปะ
สูงสูงสุดตั้งแต่เคยทำ เอ็ม วี มาเองอะครับใช่ตัวนี้
อืมอืมอืม
มันเป็นหนักตรงไหนคะพี่ก๊อฟ
แพงสุด โอ้ยหลายสิ่งครับ แต่งแต่ง makeup ซอมบี้ใช่ไหม
เออ
makeup ซอมบี้คือมันไม่ใช่คนเดียวอะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเหมือนอะอย่างเวลาเราทำหนังอย่างเงี้ย เวลาเขาแต่งผีเขาก็ไม่ค่อยแต่งกันเยอะใช่ไหมแต่งไม่กี่ตัว
เออ เออ
แต่เราแต่งทั้งแดนเซอร์ด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ทั้งเราเราแดนเซอร์อะไรเงี้ย แล้วก็เช่า location อีกอะไรเงี้ย โอ ที อีก แล้วก็
เออ
ซี จี อีกอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก๊อฟเชื่อว่ามันเป็นงานที่แบบว่างานคุณภาพนะถ้าคนดูคนก็จะรู้สึกได้จากจากชิ้นงานของเรา
อืม เออแต่พอ
มีคาดหวังยอดวิวไว้ในใจไหมคะว่าอยากได้เท่าไหร่
โอ้ยไม่คาดแล้วตอนนี้ ชิลแล้วครับ ชิลแล้วก็ก็ ก็น่าใครจะดูก็ดูครับจะทำสนุกอะไรเงี้ย
แต่อันนี้เราทำเพื่อความแบบว่าสนองนี้ตัวเองด้วย
สนองนี้สนองนี้ตัวเองด้วยครับ
อืม
คือเอ่อเป็นเป็นคลิปความฝันเราที่อยากทำอะไรเกี่ยวกับซอมบี้อะไรเงี้ยครับด้วยครับ
อืม แล้วทีมงานต่างชาติด้วย
ทีมงานต่างชาติด้วยของเพลงที่เป็นแบบเพลงต่างชาติด้วยก็ทำให้ รู้สึกว่าเหมือนมีแฟนๆต่างชาติรู้จักเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
ครับผม
เหมือนเวลาก๊อฟทำอะไรก๊อฟทำสุดตัวตลอด
ก็ก็ก็ทำเต็มที่ครับ ก็ก็สุดเต็มที่ แต่ยังดีที่มีสปอนเซอร์เขาใจดีแบบว่าเหมือนกับว่าเพราะว่าตอนแรกที่ก๊อฟก๊อฟก็เครียดไงว่าแบบว่าเฮ้ยเราทำเองเราไม่ได้เป็นค่ายเพลงใหญ่นะ
ใช่
ค่ายเพลงใหญ่อย่างเนี้ยเขายังมีงบในการทำ marketing ทำแบบ
งบซัปพอร์ต อืม
ทำ production อะไรเงี้ยซึ่งบางที่ก็ถามมาน้องที่อยู่บางค่ายเขายังบอกว่าโอ๊ยงบงบหนูยังน้อยกว่างบ
อืม
เอ็ม วี พี่เลยอะไรเงี้ย
ใช่ <chuckles>
<laughs> เขาก็ก็ก็เลยอ๋อเหรอเหรอแต่ว่า ด้วยด้วยความที่แบบเราทำ เอ็ม วี แล้วแบบ จินตนาการในหัวเรามันค่อนข้างสูงมากอะ
อืมอืม
แล้วพอมันสูงแบบมันมีนั่นนู่นนี่เข้ามามันมันมันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากทำให้มันแบบเหมือนให้รู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยบ้านเราก็มี
เออ
เอ็ม วี แบบนี้นะเว้ยไม่ใช่แบบคือทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปเร็วมากทุกคนสามารถหยิบโทรศัพท์มาถ่ายทำ
อืม อืม
เอ็ม วี ก็ได้ละอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบทุกคนรอดูว่า
อืม
เอ็ม วี มันจะออกมาเป็นยังไงใช่ป่ะอะไรเงี้ยคือก็อยากให้คนได้ความรู้สึกนั้นในการดู
เออเออ
เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากทำแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเกิดจากความอยากทำด้วยชอบสนอง
เออ
need ตัวเองด้วยแหละอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเอ็ม
ไม่มีใครช่วยเบรกค่าใช้จ่าย
วี
พี่สองพูด
<laughs> แล้ว เอ็ม วี เนี่ยตรงกับที่เราคิดไว้ในหัวไหมคะ
ค่อนข้างตรงจริงๆมันมีมันมันมีอะไรที่แบบ อยากให้ได้มากกว่านี้แต่ว่าด้วย
อืม
budget ด้วยเวลาทุกอย่างที่ไม่อยากให้เกิน โอ ที อย่างเงี้ย
อ่า
เวลาถ่ายมันได้แค่แบบ take สอง take น้องผู้กำกับบอกพี่ก๊อฟครับต้องไปแล้วครับ ก็บอกกูยังไม่ได้ดูมอนิเตอร์เลย
<laughs>
<laughs> ขอดูก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เออก็แต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเคเพราะว่าเราลงมาช่วยทำ ซี จี เองด้วยอะไรเงี้ยทำ Visual Effect เองด้วยเพราะว่าเราดีลกับบริษัท ซี จี ไว้แค่ก้อนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปเพิ่มงานเขาอีกอ่ะเขาจะทำให้เราไม่ทันก็เลยก็เลยเอาให้เขาทำท่อนที่เขาต้องทำแล้วเราก็ทำในส่วนของเราเอง
โอ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็นั่งปั่นถึงเช้าเลยอะไรเงี้ย
้
เบ็ดเสร็จโปรเจกต์นี้หมดไปเท่าไหร่
ใช่ ก็รวมๆหกน่าจะน่าจะมีแตะหกผมว่า ถึงหกแสนได้อะไรเงี้ยครับผม
เออ
ต้องต้องปั่นให้ได้วิวเท่าไหร่คะถึงจะ
ก็ก็เนี่ยครับเนี่ยฝากทางบ้านด้วยนะครับใครเข้าไปดูนะครับกดดูเพลง We Don't Stop นะครับเขียนว่า
เออ
We Don't Stop แล้วก็กอล์ฟก็ได้ก็ขึ้นละมีไม่ต้องชื่อเต็มหรอก
เออ
<laughs> มีคนเดียว We Don't Stop กอล์ฟครับผม
ไปฟังกันหน่อย
ไปฟังกันหน่อยก็มีนางเอก เอ็ม วี สวยๆอยู่ในนั้นด้วยใช่เออ
เออแฟนเราเล่นนี่
save bud save budget ด้วยขอบคุณแฟนตัวเองด้วย
แหม save budget
save budget
อันนี้ save เออ
เออ
save ค่าตัวหรือได้ค่าตัวเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ก็ช่วยจ่ายค่าค่าช่างแต่งหน้าให้เขาที่เขาที่เขาอยากให้แบบแต่งหน้าแบบไหนอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ เออ
ตอบแทนเป็นอะไรคะ
ตอบแทนตอบแทนมาเยอะแล้วครับ
อืม
ตอบแทนเป็นชุดแต่งงานหรือเปล่าคะ
โอ้ยชุดแต่งงาน
เออใช่ไหมน่ะ
เออเห็นจากรูปนั้น
ยังไงคะ
ไม่อันนั้นอันนั้นคือจริงๆอ่ะเป็นแบบเขาเรียกว่า พี่ชายกอล์ฟพี่แบงค์จะแต่งงานแล้วเขาไปลองไปลองไปลองชุด
อ่า ลองชุด
แล้วพอเราไปปุ๊บเนี่ยคือแอนนี่อ่ะ อยากแน่ๆอยากลองแน่ๆอะไรเงี้ยใช่กอล์ฟก็เลยแบบว่าโอเคลองก็ลองเพราะเราไม่ได้เป็นคนที่แบบยึดติดกับว่าที่เขาคิดว่าถ้าลองแล้วจะไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ย
<chuckles> เออเออ
เพราะนักแค่นั่งคิดตาม logic ว่าเออถ้า ถ้าอย่างนั้นคนที่นางเอ่อดาราหรือใครที่เขาใส่ชุดแต่งงานถ่ายแบบก็ไม่ต้องแต่งงานไม่ต้องแต่งงานแล้วดิใช่ป่ะแต่เออก็เลย
เออ ก็ไม่ต้องแต่งงาน ให้ลองให้ลองไปเลย
เขาก็เลยคิดคิดว่าเออก็ลองไปเถอะมันก็เหมือนแค่ลองใส่ชุดอะไรเงี้ย
แต่แต่ฝรั่ง
เออ
พอลองแล้วกดดันไหม
เขาไม่ได้มีความคิดอะไรแบบ
ที่กลัวที่กลัวที่กลัวอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะ
เออ
คือกลัวว่าโอ้ยลองชุดสวยมากๆแล้วแล้วตอนตอนวันจริงๆเนี่ย
อยากแต่ง
เรา
<chuckles>
<laughs> มันจะต้องมีอะไรที่แบบ
จะ เอ อ
up step ขึ้นไปอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อ่า
พอได้ลองมาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เป็นไงคะนางชอบไหมคะ
แต่
อะไรนะ
นางชอบไหม
โอ้ยชอบมากเลยลองไปสองชุดนั้นนะวันนั้นนะ
เออ <chuckles>
เออ แล้วพอเห็นแล้วเป็นไงบ้างเราอยากมีงานของตัวเอง
สร้างความพอเห็นแล้วเรา
ไหม
feedback feedback feedback
ถามว่าอยากไหม
เออ
อืม
ก็อยากแต่ว่าเก็บตังค์ก่อนนะ
เออ
แต่ตอนนี้ทำบ้านทำบ้านอยู่ทำบ้านอยู่
เป็นไงเป็นไงอารมณ์อารมณ์มันมาไหมคะ feel แบบพอได้เห็นชุดแล้ว
feel มันมาไหม
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
มันถูกเบรกด้วย budget ฮะ
อ๋อ
เราต้องเก็บตังค์ก่อน
เออ
เดี๋ยวเพราะว่าเวลาจะจัดงานแต่งงานทีอ่ะเห็นพี่ชายจัดแล้วก็แบบ โอ้โหไปจัดที่สมุยก็ต้องมีแบบค่าตั๋วหรือเปล่าพาเพื่อนๆไปโรงแรมอีกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราจะทำแล้วเราก็อยากทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
นั่น เออ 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 ของ
แล้ว
อืมก็
เราจะเป็นธีมอะไรอ่ะถ้าเห็น
พอพอเห็น เออ
ธีมอะไรอ่ะ
อืมคิดไว้ไหม
ยังไม่ยังไม่ได้คิดเลย
ถ้าเป็นงานเราจะเป็นแบบไหน
วางไว้ยังวางไว้ยัง
ไม่ได้คิดเลยแต่ในคลิป YouTube ที่ถ่ายไปก็ก็ก็มีบอกไปบ้างว่าคิดคิดอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เล็กๆน้อยๆไปดูในช่องดูในช่อง
เออ
จะต้องแบบไป
<laughs>
ลากไม่รู้ว่าลากเข้าช่องแล้ว
รัสเซีย
ฮะ
จะต้องแบบไปแต่งที่รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยบ้างหรือที่นี่แหละ
พี่
ถือว่าคำแรกเลย
ไปตอนนี้เหรอ
อ่ะไม่หลังจากนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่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  <chuckles>
ไงจะแต่งงานไง
คาดกลางคาดการ
อันนี้ อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
อ่า อืม
แต่พอเราพอเราลงรูปในไอจีแบบภาพนิ่งอ่ะคนก็แบบมายินดีเราแบบก็อยากให้เห็นงานแต่ง
อืม
ใช
อยาก
ใช่ใช่มี่คนยินดีตอนทุกวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปแก้เลย เพราะว่าเขาแบบเขียนพี่พี่พี่ยินดีกันมาเยอะมากเงี้ยแต่พอเขาเห็นคลิป
<chuckles> ใช่
YouTube เขาน่าจะโอเคเข้าใจละโอเค
เก็ตแล้วเออ
ตอนตอนที่เห็นนี่ใส่ชุดเจ้าสาวนี่คิดภาพเราใส่ชุดเจ้าบ่าวไปด้วยเลยไหมตอนนั้น
เออไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้นนะตอนนั้นคิดว่าวันนี้กูแต่งตัวอะไรมาเนี่ย
เออ
<laughs> แฟนเพราะลืมไปว่าเอ้ยเดี๋ยวเผื่อแฟนเขาแบบว่าอยากลองใส่ชุดแล้วเขาแบบแต่งมาโอ้โหดูสวยมากเลยแล้วเราวันนี้เราแต่งตัวอะไรมาดูแบบ
เออ เออ
ผ้าเหี่ยวๆอะไรเงี้ยแบบว่า
เออ
ไม่มีคนเชียร์ให้ลองเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีคนเชียร์ให้ลอง
เมื่อมีคนเชียร์ให้ลอง
ลองชุดเจ้าบ่าวอะค่ะ
มัน เอ้ยวันนั้นมันมีชุดเจ้าสาวเปล่าไม่เหมือนมีชุดเจ้าสาวครับใช่วันนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เขาพูดเลยไหมว่าเขาอยากแต่งแล้วเขาเห็นได้ใส่ชุด
ลอง ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูด
<chuckles>
ไม่กดดันเรา
เขาเขาไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันเราก็ชอบ
เออ
ชอบชุดเฉย
เออ เอาเรื่องบ้านบ้างที่บอกว่า
ๆครับ
เนี่ยพอทำบ้านเสร็จก็อาจจะมีข่าวดีเปล่า
อ่า
ทำบ้านเสร็จ แต่ทำบ้านเสร็จ โหมันอีกสักพักหนึ่งเลยฮะ
<chuckles>
ยังไม่ได้เริ่มสร้างเลยน่าจะแบบ
เออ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 
ใช้เวลาทั้งหมดสิบหกถึงสิบแปดเดือนนะครับ
คิดว่าระหว่างบ้านกับแต่งงานอันไหนเกิดก่อนกัน
มาก่อนกัน
บ้าน
ว้าว
แต่บางคู่เขาก็แบบว่าแต่งก่อนบ้านก็ค่อยตามมาก็ได้นะ
ไปตาม เขามีคอนโดอยู่แล้วเลย
เออ
อ๋อไม่พอดีคอนโดเก็บของไม่พอแล้วไงครับเลยซื้อบ้าน
<chuckles>
ยังไงบ้างก็ต้องเสร็จก่อน
อยากทำบ้านให้เป็นเรือนหอไปเลยใช่ไหม
อะไรนะ
ทำบ้านให้เป็นเรือนหอ
ทำให้เป็นเรือนหอเลยไหมใช่ไหม
บ้านมันไม่ได้เป็นทรงเรือนหออะฮะ
อืม
รอรอ
แต่ไว้
<laughs> แม่
ก็ ก็ไม่แน่ไม่รู้ว่ารอดูรอดู
แต่ว่าเจ้าสาวก็คือคนนี้แหละ
อืม
คนอื่นมั้งครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ดิ ก็ก็มั้ง
เออ
อ้าว
ก็ก็คือก็คือก็คือก็คนนี้แหละไม่ได้เปลี่ยนไปไหนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อืม
เออ
ค่ แล้วตอนนี้เราได้คุยกับคิวเทบ้างป่ะ
ก็มีส่งไปหาน้องบ้างคือน้องทักมาน้องซิมทักมาว่า เออเขามีแถลงข่าวหนังอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนกับว่าถ้าเราว่างก็มาแต่พอดีก๊อฟดูหนังไปถ่ายหนังอยู่สกลนครเลยไม่ได้ไปอะไรเงี้ยครับก็มีส่งให้กำลังใจน้องบอกเออถามไถ่บ้างเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบโอเคนะทุกอย่างโอเคมีอะไรก็แบบ
ทำได้ทำได้ ได้ไหม
เห็นว่าไปให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกที่รู้ข่าว
เออคุยได้ คือจริงๆอ่ะก๊อฟอ่ะ
ฉีดไหน
เจอน้องวันนั้นนะครั้งที่สอง
ค่ะ
แล้วครั้งแรกคือเราไปถ่ายงาน collab กัน YouTube อะไรเงี้ยครั้งที่สองก็คือเหมือนกับว่าไปวานน้องบอกว่าเฮ้ยพี่มี
เออ
เอ็ม วี มาอยากให้ดูให้น้อง react หน่อยอะไรเงี้ยก็เออไปไปที่ไปที่บ้านน้องไปสตูดิโออะไรเงี้ยแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปโดยแบบไม่รู้เลยทำไมมันเงียบจังเลยวันนั้น
เออเออ
ก็ก็เจอน้องแล้วน้องก็บอกพอดีแบบทีมงานออกกันหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบก็เลยถามถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แบบเพราะว่าตอนแรกเราก็บอกว่าเฮ้ยแบบเราจะทำยังไงจะตัดต่อยังไงมีคนไหมอะไรเงี้ยเผื่อแบบเออถ้าเรามีใครแนะนำอะไรเงี้ยแต่น้องเขาแบบโปรอยู่แล้วเขาคงมีแบบมีคนอะไรอยู่แล้วเราเราก็แบบแค่เป็นห่วงเนี้ยก็เลยรู้รับรู้เรื่องว่าเกิดเรื่องนั้นขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
อืมอืม อืม
อย่างอย่างเขาเองก็ทำ
แต่เหมือน
YouTube ด้วยอะไรเงี้ยมองว่าเรื่องนี้มันมันแบบยังไงบ้าง
กระทบยังไง
ค่อนข้างกระทบนะก็คือคือตัวก๊อฟเองอ่ะก๊อฟทุกครั้งที่ก๊อฟเห็น ยูทูบเบอร์ที่เขามีทีมที่แบบ ตอนนี้คือก๊อฟอะทำตัวคนเดียว
อืม
ค่ะ
ก๊อฟมีฟรีแลนซ์ตัดต่อซึ่งเวลาก๊อฟเห็นน้องๆคนอื่นว่ามีทีมแล้วแบบเหมือนเป็นแบบแก๊งๆกันเป็นเพื่อนๆกันก๊อฟยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากแบบ
เออ อยากมีแก๊งมั่ง
อยากมีแบบนี้บ้าง
อยากมีแก๊งแบบเด็กๆน้องๆอะไรบ้างที่มันแบบว่าแบบมาสนุกสนานเฮฮาตลกโปกฮากันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ยดูเขาดูรักกันมากอะไรเงี้ยแล้วแบบพอวันหนึ่งมาเจอแบบเนี้ยมันค่อนข้างแบบ
เจ็บจุก
เฮ้ยมันเจ็บนะเพราะนั้นคือที่เขาเข้าไปก็รับรู้ได้ว่าแบบน้องมันแบบพูดพูดไปขำๆไปอะไรเงี้ยถึงแม้เรื่องจะผ่านมาสองเดือนแล้วแต่ว่าเราเห็นได้ในใน
เออ
mood ใน mood ของของซิมที่แบบดูแบบ ดูแบบ sad อ่ะเออแต่ว่าเขาเขาแต่เขาเออใช่
เขาก็ยังเสียเขาก็ยังจุกอยู่
เพราะว่าวันนั้นเขาก็แบบตอนเขาพูดออกมาเขาเหมือนไม่ได้ปลดปล่อยเขาก็ปล่อยโฮกลางโรงสัมภาษณ์เลย
ใช่ใช่ใช่เราเราดูแลดูแล
อย่างอย่างเราเองพอพอมีเหตุการณ์แบบนี้เรากลัวที่จะแบบหาคนมาร่วมทีมในลักษณะแบบนี้เลยไหมหรือว่าจ้างฟรีแลนซ์ต่อไปดีกว่า
อืม
ตอนแรกคิดว่าอยากแบบ
อยากมีแก๊งเออ
อยากมีแบบนั้นเลยแต่ก็พอเห็นอย่างนี้ก็ก็ก็กลัวเลยครับว่าแบบเริ่มเริ่มแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แบบ
ก็คิดอีกที
แต่จริงๆมันก็มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีอยู่ที่ว่าเราอาจจะต้องแบบ
อืม
ดูคนดีๆอะไรอย่างเงี้
ต้องสแกน
เออ
ยใช่
คนดีๆเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแบบเราก็มีเหมือนกอล์ฟก็แบบโพสต์ว่าแบบไม่ต้องแบบไม่ให้ไปติดตามแบบ
ครับ อืมคือคือก๊อฟคือก๊อฟมองว่าแบบ
กับทีมเก่าเขาอะไร
ไม่ว่าจะเป็นข่าวใดๆก็ตามไม่ต้องข่าวของซิมคนเดียวก็ได้ข่าวของคนอื่นๆน่ะก็ไม่ก็คือก็ตัวก๊อฟเองก๊อฟไม่ค่อยเข้าใจแบบ
อืม
logic ของการที่ว่า คนที่ทำอะไรผิดแล้วเหมือนเหมือนคนเราอ่ะจะเข้าไปดูอ่ะอยากจะรู้เรื่องว่าเฮ้ยมันคือใครวะมันคือใครวะแต่ทำไมเราต้องไปกดตามเขาเพื่อให้ยอดเขาพุ่งขึ้นมาแล้วพอวันหนึ่งที่แบบ
เออ
เรื่องเนี้ยมันเบาไปหรือเงียบไปหรือคนลืมไปกลายเป็นว่าตัวเลขยอด follower เขายังอยู่
อื อืม
แล้วเผลอๆบางทีลูกค้าอาจจะลืมไปว่าคนคนนี้
เกิดอะไรขึ้นเออ
ทำอะไรก็จ้างหน่อยวะ
เออ
เพราะว่ามี awareness คนเห็นคนมีอ่ะสมมติคนตาม สองหมื่นเนาะ
เออ
สองหมื่นนี้ลูกค้าบางบางเจ้าเขาอาจจะแบบไม่รู้สึกว่าเสียหายอะไรแต่คนเห็น product เขา
อืม
แต่ลืมไปว่าคนคนนี้
ทำอะไรไว้บ้าง
เคยทำอะไรไว้บ้างแล้วทำไมคนคนนี้ต้องได้รับสิ่งสิ่งนี้กับสิ่งที่เขาทำกับคนอื่นไว้แบบนั้นอะไรเงี้ยก็แค่รู้สึกแบบนั้นนะ
เออ อือๆ อืม
อืมใช่ไหม
เพราะเหมือนเหมือนทางทีมทีมอ่ะเขาก็ออกมาสัมภาษณ์อีกว่าเขาอยากขอโอกาสกลับไป
อืม
หาทีมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริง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 อันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของทางซิมเองอะคือตัวกอล์ฟอะคือกอล์ฟก็วันนั้นคือกอล์ฟแค่ แค่พิมพ์ออกมาด้วยความที่โอเค คือกอล์ฟอาจจะไม่ได้สนิทกับน้องเหมือนคนอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่น้องที่ไปเจอแล้วมีโอกาสได้นั่งคุยกันวันนั้นคนนั้นก็นั่งคุยกันยาวนิดนึงอะไรเงี้ยก็ก็ก็เลย
อืม
รู้สึกแบบว่าเหมือนกับว่า มันมันไม่แฟร์กับตัวน้องเขาแค่นั้นเองสิ่งที่เขาต้องมาเจอกับความใจดีของเขาอะไรเงี้ยและความที่แบบเขาแบบ
เออ
ทุ่มแบบดูแลน้องๆเขาดีมากอะไรเงี้ยเออก็ ก็เรื่องหลังจากเนี้ยก็คือก็ว่ามันเป็นเรื่องของตัวน้องเองเขาตัดสินใจอะไรเงี้ยครับก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรคือ
โอเคนะ
อืม
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค พี่ก๊อฟ